ค่ะ
คราวนี้ว่ากันด้วยเรื่องเรตติ้ง
โพโพโพสำรวจความคิดเห็น
<laughs> เรตติ้งเรตติ้ง
อืม
ผมชอบจังถ้าพูดถึงโพลการเมืองนะ ระยะหลังๆเนี่ยต้องยกให้นิด้าโพล
อืม
active มาก
ค่ะ
active จริงๆเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม ล่าสุดก็มีโพลมาละ อืม ค่ะ
นิด้าโพลก็แถลงผลการสำรวจเรตติ้ง
อืม
ทางการเมืองสองเรตด้วยกัน
ใช่ คะแนนนิยมทางการเมือง
เรตที่หนึ่งก็คือประทานโทษย่อไม่ดี
อืม
เรตที่หนึ่งก็คือเรตติ้งผู้นำทางการเมือง
ค่ะ
ประยุทธ์สุดารัตน์พิธาเสรีพิสุทธิ์กรใครต่อใครเรตติ้งเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
เรตที่สองก็คือเรตติ้งพรรคการเมือง
พรรค เออ
คำถามก็คือ บุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้
เป็นใคร
พรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนในวันนี้
พรรคไหน
ประมาณนี้
อืม
ผลที่ออกมานี่ต้องบอกว่า น่าสนใจนะ
อืม
ไปกันที่เรตติ้งผู้นำทางการเมืองก่อน
เอาดูผู้นำตัวบุคคลกันก่อนนะคะ
เป็นเรตติ้งสำรวจในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ สำรวจเป็นรายไตรมาส
ไตรมาส อันนี้ไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ย้ำว่าไตรมาสสามนะคะ เป็นการสำรวจระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสามกันยา
สำรวจปีนี้สำรวจมาแล้วสามครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกก็คือมีนาคม
ค่ะ
ครั้งที่สองมิถุนา
ค่ะ
ครั้งล่าสุดกันยา
ใช่ค่ะ รายไตรมาส
ดูในตารางนะดูในตารางดูตาราง
อืม จะได้เปรียบเทียบเห็นภาพกัน อืม
ทางซ้ายมือบนจอกันแล้วกันซ้ายมือบนจอนะ
เออ
เริ่มจากเรตติ้งผู้นำ
อืม คะแนนสูงสุดคือ
ผลการสำรวจ ประจำเดือนกันยายนหรือไตรมาสที่สาม ปรากฏว่าปรากฏว่า
คะแนนสูงสุดคือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
เออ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 ใช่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 
คะแนนสูงสุดคือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ นี่คือความคิดเห็นของการสำรวจที่ออกมาค่ะ
สามสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
ใช่ค่ะ นี่คือสูงสุดค่ะ อืม
ซ้ายมือสุดด้านบนสุดนะ
ค่ะ
สำรวจกันยายน สามสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายน
ก็สูงอยู่นะ สามสิบเจ็ดจุดหกห้า เนี่ย
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม
ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะ สามสิบจุดหนึ่ง ค่ะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
อืม
อันดับหนึ่งก็คือยังหาคนเหมาะสมไม่ได้
ใช่นะคะ ตั้งแต่มีนามิถุนายันกันยาเลย ไตรมาสสามปีนี้ค่ะ
ข้อที่น่าสังเกตก็คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
อืม
สัดส่วนที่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 ตอบกันอย่างนี้มันตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
สามสิบ สามเจ็ดสามสอง
เอาเป็นว่าสามสิบ
อ่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบเกือบหนึ่งในสามเกือบเกือบหนึ่งในสามบอกว่า
สูงสุด
ถ้าถามวันนี้นะยังหาคนเหมาะสมไม่ได้
ยังหาคนไม่ได้ ใช่
แต่ในกลุ่ม สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบเกือบหนึ่งในสามที่ตอบอย่างนี้นั้นจะปอกประกอบด้วยสองพวก
อืม
พวกหนึ่งก็คือตอบอย่างจริงใจยังยังไม่เห็นใคร
ค่ะ
อย่างที่สองมีอะไรอยู่ในใจแล้วล่ะแต่เวลามีคนมาทำโพลมีคนมาสำรวจ
อืม ไม่บอกความจริง
ไม่บอกความจริง
อืม เอาตอบแบบนี้ดีกว่า
กัก กัก
อืม เขาเรียกว่ากั๊ก
ถูกไหม ถูกไหมถูกไหมเป็นแบ่งเป็นสองพวกนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องไปแยกธาตุไปร่อนกันอีกทีว่าใน สามสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เห็นใคร จากการสำรวจกันยายนนั้น ใครตอบจากใจที่จริงๆหรือใคร ตอบแบบไม่ให้คำตอบแต่ในใจมันมีคำตอบ
เออ อืม
ถัดจากนั้นก็คือ
อันดับหนึ่ง อันดับสองนะคะ อันแรกบอกว่ายังหาคนเหมาะสมไม่ได้คะแนนอันดับสองก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ด้วยคะแนนสนับสนุนนะคะ สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับกันยายนหกสี่ค่ะ
สำรวจสามครั้งเรตติ้งตกตลอด
ใช่ค่ะ จริงๆมีนาคมเนี่ยผลสำรวจนะคะ ที่บอกว่าสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำเนี่ย ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้า พอมามิถุนายนละลงมาเยอะพอสมควรเหลือ สิบเก้าจุดสามสอง พอมากันยาลงอีกนะเหลือ สิบเจ็ดจุดห้าสี่ ค่ะ
ขณะที่สุดารัตน์นี่นิ่งมากเลยนะ
เออ
กันยายนได้เรตติ้งเท่าไหร่ฮะ
สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ค่ะ ย้อนไปมิถุนายนนะ สิบสามจุดหกสี่ แล้วก็ย้อนไปมีนาคม สิบสองจุดศูนย์หกศูนย์เก้า
ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่ง
ก็ถือว่า stable นะ กับสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่ง
อืม
แฟนคลับของหญิงหน่อยนี่นิ่งมาก
ค่ะ
แต่ที่ตะลึงตึงๆก็คือทีมพิธาพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
พี่ค่ะ ใช่ค่ะ กันยายนนี่นะคะ เรตติ้งขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะคะ ย้อนไปมิถุนายนนะคะ ห้าจุดสี่ห้า เท่านั้น แล้วก็มีนาคม หกจุดสองหก เท่านั้นก็ขึ้นมาเยอะ
เรตติ้งอยู่ในระดับ ห้าหกเปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาสิบเอ็ด
อยู่ๆกันยายนโดดขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า
ค่ะ
ในทางสถิตินะต้องถือว่าขึ้นมาเท่ากับสุดารัตน์
ค่ะ
ระดับทีมพิธาน่ะ
ใช่ สิบเอ็ด หนึ่งห้าสิบเอ็ดศูนย์ห้าใกล้เคียงกันอืม
ขึ้นมาเท่ากับสุดารัตน์ ต้องถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
และขณะที่เรตติ้งลุงตู่ตกเหลือ สิบเจ็ด
จุดห้าสี่
สุดารัตน์ สิบเอ็ด พิธา สิบเอ็ด ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่
นิ่งเหมือนกัน อันนี้
ที่ที่นิ่งนะก็คือเสรีพิสุทธิ์
แฟนคลับเขานิ่งเหมือนกัน ใช่ค่ะ กันยายนเนี่ยนะคะ ความนิยมอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ มิถุนายน แปดจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วมีนาคมก่อนหน้า แปดจุดเจ็ดสอง ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ ทั้งสามช่วง
ไปดูเรตติ้งพรรคการเมืองสักนิดหนึ่ง
พัก ค่ะ
เรตติ้งพรรคการเมืองอันดับหนึ่งก็คือยังไม่เห็นพรรคไหนเลย
ไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
สามสิบจุดแปดสอง สำรวจล่าสุดกันยายน หกสี่ ค่ะ
ถัดไปครับ
มิถุนายนตอนนั้นก็ไม่น้อยทีเดียวนะ สามสิบสองจุดหกแปด ค่ะ ในขณะที่มีนาคมก็ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง ก็แตะ สามสิบ อะ
ย้ำนะกลุ่มนี้มีทั้งตอบจากใจที่จริงๆยังไม่เห็นใคร และมีทั้งที่มีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะ
ไม่ตอบความจริง
แต่ไม่ตอบความจริง
อืม อยู่ในใจฉันไม่บอก
เอาเป็นว่าเกือบเกือบหนึ่งในสาม ตอบว่ายังไม่เห็นพรรคไหน
ค่ะ
ถัดไปครับ
อันดับสองคือพรรคเพื่อไทยกันยายนนะคะ สำรวจเรตติ้งมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า มิถุนายน หกสี่ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่แปด ในขณะที่มีนาคม ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ค่ะ ก็ยังอยู่ตัวเลขนี้แหละ สิบเก้ายี่สิบสองอ่านิ่งๆไม่ได้แตกต่างเยอะ
นิ่ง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 แต่ก้าวไกลมีพัฒนาการ
อืม
ก้าวไกลนี่โตวันโตคืนนะ
อ่ะ
กันยายนก้าวไกล
สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เรตติ้งพรรคนะคะ ตอนมิถุนายนยังอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าหนึ่ง แล้วก็ตอนมีนาคมอยู่ที่ สิบสามจุดสี่แปด ก็ไต่ขึ้นมาแบบนิ่งๆใช่ต้องยอมรับเลยนะคะ
พลังประชารัฐ ตกเยอะมากเลยนะพลังประชารัฐ
ล่าสุดเนี่ยพลังพยา รัฐเนี่ยต่ำสิบนะคะ อยู่ที่ เก้าจุดห้าหนึ่ง มิถุนายนยังอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะคะ แต่จริงๆมีนาคมตอนนั้น สิบหกจุดหกห้า ค่ะ
ขณะที่ประชาธิปัตย์ลุ้นไม่ขึ้นนะ ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆ
เออ เจ็ดจุดเจ็ดแปด กันยายน หกสี่ มิถุนายนตอนนั้นอยู่ที่ เก้าจุดห้าสี่ และมีนาคม เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะอืม
เราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะไปกันที่เจ้าสำนักนิด้าโพล
อ่าไปคุยกับดรสุวิชาเป้าอารีนะคะ
ช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตพักเร็วๆสักครู่ค่ะ